ก่อนที่คุณจะสำเร็จอะไรก็แล้วแต่นะ คุณอาจจะต้องโดนคำดูถูกดูแคลนว่าแบบมันจะทำได้หรอ เพ้อเจ้อน่ะระวังนะพี่เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนหลอกนะระวังเจ๊งนะมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วที่คนต้องพูดแบบนั้นเขาอาจจะเป็นห่วงก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบไม่อยากให้เราทำคำพวกนี้มันเป็นคำที่เกิดขึ้นในโลกมนุษย์อยู่แล้ว สิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณอาจจะโต้ตอบด้วยผลลัพธ์นะบางคนเนี่ยดูถูกผมเรื่องการเทรดมากจะทำได้หรอแบบเป็นคนขายของออนไลน์เป็นนักดนตรีอยู่จะมาแบบมาเทรดอะไร ผมยังทำไม่ได้เลย คุณจะไปทำได้ได้ไง แต่ผมเชื่อในตัวเองและผมเชื่อในด้านนี้ สิ่งที่คุณนะครับจะบอกกับเขานะในวันที่คุณพร้อมแล้วก็คือในวันที่คุณนะครับมีผลลัพธ์เมื่อไหร่ที่ผมมีผลลัพธ์นะ อย่างตอนนี้ผลลัพธ์ของผมคือ 50%แล้วที่คุณแบบว้าวแล้ว แต่คุณยังไม่ว้าวมากอีก 50%นะคุณจะว้าวไปกว่านี้ ใครที่ดูถูกดูแคลนผมนะ ผมก็จะเอาเป็นแรงผลักดันเพื่อให้ผมนะมาสู่วันนี้และอนาคตได้นะครับคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะ ผมอยากให้คุณเชื่อในตัวเองนะครับแล้วก็หาความรู้ให้ได้มากที่สุด ไม่ต้องไปฟังสิ่งที่เขาหวังดี หรือไม่อยากให้ทำหรือหวังร้ายก็แล้วแต่ แต่เราต้องมั่นใจในตัวเองนะครับว่าเราทำได้ คำพูดจากคนอื่นหรือคนรอบข้างเนี่ยมันจะมีเส้นบางๆคำว่าหวังดีกับหวังร้าย เราต้องแยกให้ออกนะ ถ้าเราแยกไม่ออกนะ เราก็แค่เงียบและทำเป้าหมายของเราไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้มันมาครับ Bankr Trader2023 ครับฝากติดตามด้วยนะครับ